Here we go.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Srohground Camping นะครับ วันนี้ผม Srohground Camping พาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกางเต็นท์กันที่สวนยายเภานครนายกนะครับ นี่นะครับเพิ่งมาถึงเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ นี่ถ้าเพื่อนๆเข้ามา ทางเข้าจะเป็นลานแรกอยู่ขวามือนะเพื่อนๆนะ ลานนี้ลานนี้ก็สวยนะร่มรื่นนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้ ทางเข้าเนี่ยเพื่อนๆดูทางเข้า เข้ามาปุ๊บขวามือจะเห็นเลยเป็นลานกางเต็นท์น่าจะเป็นลาน เพิ่งเปิดให้กางเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้ามา ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับเนี่ยที่ผมยืนอยู่ เนี่ยเพื่อนเห็นนะที่จอดรถแล้วก็มีร้านค้านะฮะ นี่ ตรงนี้ นี่เพื่อนๆผมพาดูลานแรกเลยนะครับลานแรกที่เข้ามา เอ่อขวามือ นี่เพื่อนๆ ก็จะมี ชาวแคมปิ้งมากางเต็นท์ กันตรงนี้นะครับ วันนี้หญ้าสวยนะหลังจากเจอฝนตกมาหลายวันเนาะเพื่อนๆเนี่ยฮะ พอเพื่อนๆเดินเข้ามา เนี่ยตรงนี้สามารถจอดรถได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะ ติดกับร้านค้าเพื่อนๆจอดรถได้หมดเลย เนี่ยยาวๆเลยครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถหมดเลย เดี๋ยวผมพาเดินดู ลานกางเต็นท์ฝั่งนี้เนาะ ลานกางเต็นท์ฝั่งนี้เพื่อนๆ ก็จะ เหมือนไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่หรอกครับก็แต่วิวดีคือมันมีร่มไม้เยอะ เนี่ยฮะ พอมาดู ฝั่งนี้จะเป็น ร้านค้าเนี่ยฮะ ร้านค้าก็จะมี น้ำคงน้ำแข็งขายหมดเลยนะฮะติดต่อ สอบถามชำระเงินที่นี่ได้นะครับเวลามา แคมป์ที่นี่เนาะ นี่ร้านค้าก็จะมีของขายทุกอย่างเลย นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำดีกว่า ไป ไปดูห้องน้ำ ฝั่งนี้ จะเป็นที่ทิ้งขยะนะเพื่อนๆนี่ ทิ้งขยะก็จะให้เพื่อนแยกไว้ ขยะเปียกขยะแห้ง ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจาน นี่ที่ล้างจานโอเคเลย นี่คือที่ล้างจาน นี่ฮะ พอถัดจากนี้ก็จะเป็น สุขาสุขาหญิงนะฮะเนี่ย นี่ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชายเดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำชายเนาะ ห้องน้ำชายสุขาชาย นี่ ตรงนี้ก็ที่ล้างหน้าแปรงฟัน เดี๋ยวพาดู ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆมีอยู่ ห้าห้อง อาบน้ำด้วยสุขาด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยวพาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะ มีที่ ล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ ที่ฉี่ นี่เพื่อนๆที่ฉี่ นี่ก็โอเคนะฮะ ก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับผม ถัดจาก ห้องน้ำ ก็จะเห็นลานกางเต็นท์ ตรงข้ามห้องน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะเพื่อนเขาทำทางดีอยู่นะเพื่อนๆดูสิ ติดกับลานกางเต็นท์ นี่ ฝั่งนี้ก็ จะเป็น เต็นท์โคแมน ลานตรงนี้จะร่มนิดหนึ่งนะ ร่มแล้วก็หญ้าเยอะมาก ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ เดี๋ยวมาทักทาย น้องๆกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับนี่ มาเยี่ยมน้องนะครับน้องสาว กับน้องชายนะฮะ พามาดูเต็นท์ด้วยนะครับผม นี่ ยู วี Pro ไอ วี สามร้อย ฝั่งนี้ ก็จะมีปลั๊กไฟเนี่ยเพื่อนๆปลั๊กไฟ เนี่ยลานก็จะ เป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ เพื่อนๆเห็นนะ นี่ ก็จะมีสมาชิกชาวแคมป์เยอะเลย เนี่ยตรงนี้ก็จะกางได้หมดเลย ถัดจากตรงนี้จากห้องน้ำข้างห้องน้ำก็จะเป็นเต็นท์ตรงนี้กางได้หมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นลานใหม่ เพื่อนๆสมาชิกสามารถเลือกกางได้หมดเลย นี่ฮะเดี๋ยวผมพาเดิน ชมลานใหม่ด้วย นี่ เขาก็จะปลูกต้นทุเรียนด้วยนะเนี่ย เขาทำทางดีอยู่นะ ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวผมพาเลี้ยวซ้ายก่อน นี่ นี่เพื่อนๆดู นี่ฝั่งซ้าย อันนี้จะเป็นข้างหลังห้องน้ำ นี่ฮะ โอเคนะเพื่อนๆ ตัวนี้จะไม่ได้ติดน้ำ นี่ฮะ จะไม่ได้ติดน้ำแต่ปลั๊กไฟในทุกจุดเลยเพื่อนๆเห็นนะ นี่ สุดยอด ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะติดอ่า กับสวนคุณเล็ก นี่ตรงรั้ว รั้วไผ่เนี่ย นี่เพื่อนๆดู วันนี้อากาศร้อนมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำเนี่ยเพื่อนดูสมาชิกเนี่ยปลั๊กไฟมีเยอะมากนะเพื่อนๆเนี่ยดูลาน นี่ สามารถกางได้หมดเลยนะครับ เนี่ยริม ลานของเรา นี่ถึงนี่เลยฮะ นี่เพื่อนๆดูดิ ร่มรื่นอยู่นะครับ ถือว่าร่มรื่นมาก นี่ถัดจากตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีร่มไม้ใหญ่ ตัวนี้น่าจะร่มทั้งวันอยู่ นะเพื่อนๆเนี่ย นี่น่าจะร่มทั้งวัน นี่ ตรงนี้ นี่ครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี อันนี้ก็เล่นน้ำได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดู การเล่นน้ำชิวมากไม่ลึกด้วย อืมโอเคเลย โอ้โห อากาศร้อนๆแล้วแคมปิ้ง ริมน้ำ ถือว่าสุดครับ อ่าดูแต่ละหลัง ก็จะมีพ็อปเพิบกันเต็มเลย ฝั่งนี้ก็ เหมือนทุกคนจะต้องมา แคมปิ้งหน้านี้ต้องมี tarp มีอะไรป้องกันฝนนะฮะ นี่ฮะเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนแล้ว นี่ที่นี่ก็จะมีงดใช้เสียง สี่ทุ่ม เดี๋ยวพาไปดู ลานฝั่งโน้นสิ <coughs> นี่ เดี๋ยวพาไปดูสมาชิกของเรานะครับวันนี้ นี่ แก๊งเราอยู่นี่ครับวันนี้ สายแคมป์ตัวจริง เรานั่งตรงนี้ครับดู นี่เต็นท์โคดิแอกนะครับ แก๊งเรามีโคดิแอกแล้วนะฮะ สวัสดีครับ มันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้อากาศ
ช่วงนี้อากาศร้อนๆครับนี่ครับ
อ๋อ
เหนียวไก่ เหนียวไก่
โอ้โหอันตรายนะเนี่ยกัน
ใช่ครับเหนียวไก่นี่ น้ำหมูฝอย
โอ้โหนี่ครับ
แต่ไม่ตำส้มตำ
กับ เบนซ์ทองหล่อป่ะครับ
ไม่ไม่ใช่
เอ้ย นี่ กับคุณแม่เอนะฮะ เนี่ยแก๊งเราอยู่ตรงนี้ครับผม
เป็นบิ๊กเอกครับ
อ่า เดี๋ยวถ้า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวโคดิแอกนะครับตอนนี้มีสองหลังแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูโคดิแอกก่อน โคดิแอกของหนุ่มนัท <laughs> นี่ ดูดูที่นอนเบสเวย์ อย่างใหญ่ นะฮะ อย่างใหญ่อย่างใหญ่ นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นโคเดกสิบคูณสิบนะฮะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นสิบคูณสิบสี่ เนี่ย ขนาบคู่กันเลยครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นรถถังคันเก่าของเรา นี่ฮะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น สโนว์พีค นี่ฮะ ตรงนี้จะร่มนะเพื่อนๆร่มทั้งวันเลย ดูจาก ลานแล้วตอนนี้ร่มมาก นี่ฮะ ร่มทั้งวันเลย อ่าครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับวันนี้ฮัลโหลชิกกี้นะฮะนี่นะอ่าจะเป็นหนังไก่อบกรอบนะครับผมมีหลายรสมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวถามเจ้าของแบรนด์นะครับวันนี้ฮัลโหลชิกกี้นี่มีกี่รสชาติครับผม
อ่ามีสี่รสชาตินะครับ ก็มี original บาร์บีคิวไข่เค็ม แล้วก็หม่าล่านะครับ
แล้วสามารถ ติดต่อซื้อขายที่ช่องทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็จะมี Facebook ครับ Facebook ก็ Crispy World C R I S P Y แล้วก็เว้นวรรค World W O R L D เนี่ยนะครับ แล้วก็มี Instagram ก็ Crispy World เหมือนกัน
อืม
ครับผม
มีเบอร์ไหมครับฝากเบอร์
แล้วก็ เบอร์ติดต่อก็มี ติดต่อได้ก็คือ ศูนย์เก้าเก้าครับ สามเจ็ดสี่ สามหนึ่งสามห้านะครับ ก็พิเศษตอนนี้ถ้าฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง ซอกาวแคมปิ้งอยู่นะครับ ถ้าใคร แฟน เอฟ ซี ของ Srohground สนใจ สั่งไปแจ้ง inbox ได้เลยนะครับว่า
มาจากเพจ
มาจากเพจ
ซอกกาวแคมปิ้ง
Srohground เดี๋ยวเราจะมีของแถมให้สติกเกอร์น่ารักน่ารัก
นี่ เออ
สวยงามแน่นอนครับ
เออ
แล้วผมขอฝากอีกหนึ่งช่องทาง มีทาง Shopee นะครับ
อ๋อ Shopee ด้วย
Shopee สามารถซื้อได้ ก็พิมพ์เข้าไป search ไปเลยว่า Kitty World เหมือนกัน
อืม
ชื่อเหมือนกันทั้งหมด
อืม
ขอบคุณมากครับผม
ราคานะครับพี่เอ่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ฮัลโหลชิกกี้นะครับซองละสามสิบห้าบาทนะครับสามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ใน inbox ว่ามาเอ่อจาก Srohground Camping นะครับจะมีของแถมให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาลองอ่าแกะชิมนะครับฮัลโหลชิกกี้นะครับหนังไก่อบกรอบนะครับเดี๋ยวผมแกะดูเลยแกะเลยนะฮะ
ได้เชิญครับผม
ชิมเลยต้องชิมครับ
มีรสหม่าล่านะครับผม
อ่าหมาล่านะฮะ กรอบมากเลยท่านผู้ชม
ยังไม่ทันได้ชิม
ฮัลโหลชิกกี้กินกับอะไรก็อร่อยครับ สุดยอด เดี๋ยวฟังเสียงกรอบนะ
คุยกับสโนว์คิงมาเหรอ อ๋อเปล่า หรือว่าจะย้ายค่ายกัน
มาเร็ว นี่เพื่อนๆเราไปเล่นน้ำกันแล้วนะฮะ นี่ไปดูสิ เล่นน้ำกันแล้ว อากาศร้อนๆนี่ก็ต้องเล่นน้ำครับที่นี่ เย็นสบายเลย ดูสิโอ้โหน้ำแรงอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ น้ำแรงอยู่ ไปดูสิ อืม
ตรงนี้นะริมๆนะ
นี่นะดูน้ำ น้ำขุ่นนิดหนึ่งวันนี้ คนเล่นเยอะมั้ง ลึกไหมลึกไหม
ไม่ลึกครับตรงนี้ไม่ลึก
บรรยากาศแคมปิ้งก็จะ สบายๆชิลๆแต่ละหลังนี่เพื่อนดู นั่งชิลๆกันเลยเชียว โคตรสบายอะ แต่ละหลัง อืม นะฮะ นี่ดูชิวไม่ชิวเพื่อนๆดูดิ แก๊งเราเอง นอนสบาย เอาแล้วเพื่อนๆวันนี้เราเจอฝนอีกแล้วนะครับอีกวันหนึ่งนะฮะ ที่สวนยายเภานะครับโอ้โห ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆดูสิ โอ้โห สนุกสนานกันเลยนะครับฝั่งนี้แก๊งโคเดียกก็ลุยฝนแล้วนะฮะ นี่สบายมากครับโคเดียกวันนี้สบายมาก เอาอยู่ครับ นี่เพื่อนดูฝนแรงไม่แรงดูน้ำ เนี่ยเนี่ยฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะเพื่อนๆ ที่นี่สวนยายเภานะครับหลังจากฝนตกเพื่อนๆดูสิครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม หมอกครับละอองหมอกเต็มเลยเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดอ่ะ อุณหภูมิก็ลงเรื่อยๆนะครับดูที่ว่าจะเย็นขนาดไหนวันนี้ เนี่ยฮะเพื่อนๆ โอ้ยสุดยอดสุดยอดบรรยากาศดีนะฮะ เนี่ยสมาชิกก็ไม่เยอะนะฮะ สบายๆเพื่อนดูบรรยากาศชาวแคมป์ก็จะอยู่ เต็นท์ของตัวเองก็จะอยู่แบบทำกับข้าวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อันนี้ก็คือแก๊งโคเดียกของเรานะฮะ นี่มีโคเดียกสองหลัง โคแมนหนึ่งหลัง รถถังหนึ่งหลังนะเพื่อนๆนี่นี่ ขออนุญาตแผ่นกล้องให้ดูเลยไม่อยากเดินเพราะว่ามันฝนตกอยู่ เนี่ยฮะหมอกสวยๆ บรรยากาศดีนะเพื่อนๆนะ คืนนี้เนี่ยโหย สวยสวย ที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะเพื่อนๆมันเลยดีแบบได้ร่ม เนี่ยเพื่อนดู แต่ละหลังก็จะแบบ ทำกับคงกับข้าวกัน แต่ยุงเยอะเพื่อนๆ เอ่อถ้าเพื่อนๆที่จะมาแคมป์ที่สวนยายเภาหา ยากันยุงกันยุงมาด้วยนะฮะที่นี่ยุงเยอะค่อนข้างเยอะระวังลูกเล็กเด็กแดงด้วยเนาะ
มีมะนาวนะ
อืม
มีแล้ว
เดี๋ยวถามคุณเบนซ์พระประแดงนะครับวันนี้กับข้าวเรามีอะไรบ้างครับ
ครับผม อันนี้มีไข่เจียวไก่ทอดครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำกระดูกอ่อน
โอ้โห โอ้โหเป็นไงบ้างครับต้มยำกระดูกอ่ะ
นะ รสชาติรสชาติโอเคนะนี่ควันฉุยเลยครับ
อ่า โอ้โห
รสชาติดี
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่เจียวครับ
โอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย
ไข่เจียว อันนี้ไก่ทอดครับผมนะ
โอ้โห
แล้วก็
สมาชิกเราหายไปหนึ่งท่านนะวันนี้นะ
ใช่ใช่
โอเคทุกคนลุยครับลุย
ลุยโลดลุยโลด
สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆ ที่สวนยายเภานะครับ บรรยากาศตอนเช้าหลังจากเมื่อคืนฝนตกก็ สดชื่นนะฮะ เขียวขจีอยู่วันนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำลดไหม น้ำก็ลดนะครับเนี่ย เนี่ยน้ำเหลือน้อยเดียวเอง นี่เพื่อนๆดู นิดเดียวเอง รอประมาณสัก สิบโมงเขาปล่อยน้ำมาหรือเปล่า นี่ฮะ ชาวแคมป์ยังไม่ตื่นกันเลยวันนี้ นี่วัวเล่นน้ำแต่เช้าเลย <laughs> ดูครับไปแล้ว วัวเขาจะข้ามตรงนี้ทุกวันนะครับเนี่ย อืม
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปบรรยากาศเนาะที่สวนยายเภานะครับ เอ่อที่นี่คิด ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้ตามจุดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ลานที่นี่ก็โอเคห้องน้ำ อ่ากลางๆนะแล้วก็เล่นน้ำได้นะเพื่อนๆนะ เอ่อถ้าเพื่อนๆที่สนใจที่จะตามรอยนะฮะ Srohground Camping นะฮะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะว่าพวกเราจะไปกันที่ไหนครับสวัสดีครับ